นะครับชื่อ อันดับที่7นะครับ909นะครับ อันดับที่6ครับ7สีส้มครับ7สีส้ม มาเร็วไงโอเคที่5ครับวุฒิพงษ์อารยะกฤษดาบุญวาทีนะครับ อันดับที่4หมายเลข2ครับ ก๊อฟเด่นชัยครับ พัทรวุฒิครับพรหมสุวรรณนะครับอันดับที่3ครับ หมายเลข5ครับธนพงศ์ครับเบญจาสศิกุลนะครับลำพูนนะครับ ไตรภพบุญแต่งจากชลบุรี5โดนหลอกและแชมป์ครับตัวนี้ณัฐวุฒิภาคเพียรจากหมูยอบาปีลำปาง ชื่อหมอพี่แดงชื่อหมอไปหน้านะ เนี่ย
ก็รูปร่างอย่างเงี้ยที่ไหนใครเขาก็อยากได้นะ ทำแปะอะไรแปะมันมีให้ทำ
ครับมาดูรุ่นครับรุ่นอะไรครับผู้ชมครับรุ่นนี้นะฮะ มี
ประกาศไปแล้วผู้ชมนะครับรุ่นนี้เป็นรถที่แรงที่สุดในการแข่งขันวันนี้
เพราะว่า
และยืนยันได้เลยนะครับนักแข่งไม่เคยผ่านการเป็นผัวใครทั้งสิ้น ก็ใครอยากได้เป็นผัวเดี๋ยวติดต่อหลังเกตสตาร์ทเลย
ออกมาแล้ว โอ้โหครับมาแล้วตอนนี้544มาแล้วธนาสุวรรณศักดิ์ครับนักแข่งจากลพบุรีไอ้ตัวปุ๊บขึ้นไประดับนี้ขณะนี้วัย7 ขวบครับนักแข่งจากลพบุรี รุ่นนี้มีสาวแก่ประลาตัวว่าชาตินี้ไม่อยากมีผัวหรอกมีลูกคนโตมีผัวคนไกลพอดูรุ่นนี้เสร็จแล้วป้าว้าวน่ารักจังเลยอ่ะใครก็ได้คุณสามีฉันหน่อย3 คนก็ได้มามา มันน่ารักจริงนะผู้ชมโอ้โหเขาถอดหมวกนะมาถ่ายไปใกล้เลยนะส่วนใหญ่จะมาคุณแม่ครับคุณพ่อไม่มาเพราะคุณพ่อไปติดเลขาอยู่ที่บ้านนะครับคุณแม่พาลูกมาแข่ง เป็นไงครับทุกสนามไปครับ รุ่นนี้ดูครับหมายเลข29นะครับธนาสุวรรณศักดิ์และแข่งครับระดับแชมป์ประเทศไทยดีครับระดับแชมป์ประเทศไทยทีเดียวครับมาขนาดนี้ดูคันเร่งครับรถรุ่นนี้พี่แดงมีเกียร์เดียว automatic นะครับเร่งเครื่องรถออกพอเบาเครื่องรถจอดถ้าแนวขาลงรถล้มขวดนะฮะพอรถมีเกียร์เดียว automatic ครับ โอ้โห อันดับที่2ครับมาดูครับรุ่นนี้ นะเป็นของ มีรถเสียหนึ่งคันครับไม่รู้ว่าใครครับ โอ้โหช่วงนี้ นะครับเป็นรุ่นที่ใช้เคสได้นะครับเคสแบกได้แต่ไม่สนใจครับรถเกียร์เดียวก็สามารถชนะรถสามเกียร์ได้มาแล้วครับมาแล้วครับไอ้ธนาสุมังสาครับจากลพบุรีที่สองครับเป็นน้องท็อปไม่ใช่ท็อปชลันแต่เป็นท็อปธนานิ่งเล็กจากอ่างทอง ที่สองครับที่สามเป็นทีไนท์นักแข่งจากทีไนท์ครับนักแข่งทีไนท์คนนี้เป็นเด็กที่ซ้อมดีเดียวนะครับ น้องทีไนท์นะครับหรือการประพัฒน์ครับแย้มการใจนะครับ นี่ครับสสชาดาส่งเข้าประกวดครับชาดาที่มีปัญหาลูกชายนะฮะนะครับนี่ครับนักแข่งที่กับเขาเลยครับน้องทีไนท์จากอุทัยธานี หมายเลขที่สี่ค่อยๆเข้าโค้งนะครับเพราะว่ากลัวรถจะเจ็บนะ วันนี้ขอบคุณนะครับหน่วยกู้ภัยอมรินทร์ครับชุดสีส้มวันนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายรอยยิ้มของเขานะเรียกว่าวันนี้สุดปลาบปลื้มกับผู้อุปถัมภ์เหลือเกินครับหลายรายต้องขอบคุณไปด้วยนะครับทั้งบริษัทฟิวนะครับทั้งหมูยอตาตีนักแข่งในสังกัดหลายคนที่มอบทุนเพื่อรับเป็นทุนในการซื้อเครื่องมือแพทย์ต้องขอบคุณ นักบุญเหล่านั้นด้วยจากอมรินทร์กู้ภัยไทยไทยไทย วันนี้การกล่าวอ้างอาจจะไม่ทั่วถึงต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้เราไม่มีสคริปต์เลยครับเราเห็นที่ไหนเราพูดที่นั่นเลยนะครับ รุ่นต่อไปเตรียมตัวด้วยครับรุ่นต่อไปเตรียมตัวด้วย รุ่นต่อไป85 cc นะครับบวก150 cc เตรียมตัวไว้ด้วยเข้าเขตทราบเรียบร้อยแล้วผู้ชมอย่ากระพริบตาครับรุ่นต่อไป85 cc เป็นรุ่นไฮไลท์เป็นรุ่นของรอยต่อของความมีอนาคตครับหรือรุ่นดาวรุ่งเครื่องยนต์แรงเด็กที่ร้อนโลกเลยทีเดียวเพราะเป็นรุ่นนักแข่งระดับอายุ 14-15 เป็นไปเลย โอ้โหนี่ดูการเล่นเป็นไงที่สองครับเป็นนักแข่งจากภาคกลางครับภาคกลางทั้งคู่เลยครับ29 19และก็โอ้โหภาคกลางหมดเลยครับอุทัยธานีหมายเลข2จากสสชายดาไทยเศรษฐ์ครับจากอุทัยธานี หมายเลข16ครับลีโอนักแข่งคนนี้ไปที่ไหนไม่เรื่องครับเพราะว่ากินเบียร์หมายเลข13ครับหมายเลข13ครับธนาคารประจวบครับชมรมจักรยานยนต์วิบากจากเชียงใหม่หรือน้องจากเชียงใหม่ หมายเลข21ครับหมายเลข21นะครับโอ้ได้ชื่อไม่ดีด้วยนะครับ นักแข่งมาที่หลังนะครับ โอ้โห ทีไหนทีไหนเป็นไงทีไหนใจคอเจ้าที่สองให้ได้ครับโอ้โหดูสองตัวสุดๆครับโอ้โหนี่ถ้าใครจะมีรางวัลปลอบใจให้เป็นพิเศษก็ได้เลยนะครับเบอร์2โอ้โหโดดเนินแล้วลิ้วไปนะครับ โอ้โหใจถึงจริงๆไอ้หนูคนนี้ ผู้ไหนฉายาครับจอมกระโดดจอมระห่ำทีเดียวครับวัย7 ขวบกว่าๆนั่นเองครับ วันนี้เราเอาความมันทุกรูปแบบมาสู่สนามเรือถึงนี้ต้องขอบคุณผู้ชมและผู้สนับสนุนด้วยที่ให้กำลังใจกันมาตลอดเลยครับวันนี้จะเป็นวันที่จารึกไว้ในหน้าแรกๆของภาคเหนือครับว่าความสนุกสุดมันเราเกิดที่แล้วสนามของหมู่ยอปาตีลำปาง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  และแล้วครับที่หนึ่งก็ไม่ใช่ใครครับเขานะครับธนาสุมังศาสตร์จากลพบุรีเจ้าของครับนี่ครับอยู่ใกล้เมืองพระกาฬครับศาลเจ้าพ่อพระกาฬลพบุรีพ่อเจ้ พี่เลี้ยงแล้วด้วยครับพี่เลี้ยงแล้วก็ด้วยครับมาแล้วดูหน้าตาเขายังไงดูได้เลย พี่เลี้ยงแล้วก็ด้วยครับพี่เลี้ยงนะ นี่ครับธนาครับน้องพัฒครับพัฒนายินดีครับจากอ่างทองแล้วด้วย จอดครับจอดเลยครับนี่เลยนี่เพื่อนมา โอ้โหเพื่อนกับแกคนละหน้าเลย เอาเพื่อนเพื่อนเออเอาผมมาก็กันได้เพื่อน พี่น้อยครับพี่น้อยโอ้โหนี่เด็กนี้ตอนโดดเนินครับพี่น้อยครับ แกเป็นคนเอ็นดูเด็กนะครับเรายังมีการมอบแชมป์จากอุแทนให้เมื่อเช้าด้วยนะครับ24ครับ24รับลูกรับเลย มีซองด้วยครับแล้วก็หมายเลข56ครับนี่น้องเพนครับ จากสองแควไซเคิลคอร์สพิษณุโลกใส่เสื้อแบบนี้มานะ21ครับ21ยกมือลูกไม่มีรายชื่อเนาะ21ยกมือลูก งงกูเองแหละ200ครับภาสกรนี่ชุดส้มๆนี่ภาสกรลูกยกมือลูก แข่งแล้วต้องลืมตัวเองรู้เบอร์ไหนกูจำไม่ได้เว้ย ภาสกรเบอร์200ลูกเมื่อกี้นะคนภาสกรอ่ะที่6ลูกนะ ที่5ครับที่5หมายเลข13ครับธนาธารประจวบนะครับ หนุ่มชุดกางเกงฟอกนะฮะ ขี่นะครับธนาธารประจวบครับลูกนี่นะตีน้อยเนี่ย ที่4ครับคนนี้มึนครับ ลีโอ ที่3ครับพีไนท์ครับปรบมือพีไนท์ครับพีไนท์จอมโดดเนินครับ7 ขวบโอ้โหโดดเนินนี่เสียวไส้ครับแล้วก็รูปร่างเล็กหน่อยครับ พัฒนารัตน์ทิ้งนึกครับน้องพอดนะจากอ่างทองธนพัฒน์และแชมป์ครับจากลพบุรีธนาสุมันศักดิ์ครับ 5 รอบสนามครับรุ่นนี้5 รอบสนามครับ โอ้โหครับท่ามีชูป้ายเลขบอกด้วย พร้อมครับทุกคนมั่นใจรุ่นนี้ดูครับการกระโดดเนินทักษะการขับขี่นั้น สูตรน้องๆดีๆนี่เองนะครับ ช่วงนี้ครับแวะเข้ามาชมสินค้า ATV ได้เลยนะครับมาถ่ายรูปนะครับ รุ่นต่อไปครับเป็นตัวที่ ตัวจีนะตัวจีภาคเหนือแล้วก็ซีบีจูเนียร์เตรียมตัวด้วยโอ้โหวิ่งต่อเลยก็สุดยอดครับ45มาแล้ว45มาแล้ว วันนี้ได้แก่ ดีครับ ครับมั่นพักดีครับ มีบาดเจ็บไปแล้วหนึ่งคนไม่รู้ว่าใครไม่รู้ว่าใคร มีบาดเจ็บที่ครับตรงระนาดชุดใหญ่นะครับมีหน่วยกู้ภัยอมรินทร์วันนี้ชุดสีเหลืองขอบคุณมากโอ้โห โอ้โหบ้านพักดีคุณทำเซอร์ไพรส์จริงๆครับยอดดีติดตามแล้วก็หมายเลข11ครับ11ได้แก่ อภิชัยรุ่งเจริญครับได้เจ ตามมาแล้วครับสามครับ30แน่นอนครับ ยัง เดินครับโอ้โห ทีที่หมดแล้วบ้างไม่มากับพี่สาร ใช่ครับออกมาล้นหลามเรานี่ครับโอ้โห เรียกว่านักข่าวภาคเหนือนั้นสุดจัดบ้านกันเลยทีเดียวโอ้โหที่ไปบินมามัวแต่มกราน่าจะ ส่วนกุศลครับตัวอยู่สุดท้ายเลยไม่เป็นไรลูกค่อยๆไปช้าๆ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  มัวแต่มกราไม่ได้มาอยู่สุดท้ายเลย อะไรนะเย็นนี้ขอคนที่มีรถพาพิตตี้ไปกินข้าวด้วยไปกันสองคนสองเอ้าใครจะไปบ้างจัดมา โอ้โหติดตามได้วันนี้รายการของชีวิตวิ่ง โตโยต้าตีไซเคิลมอเตอร์ครอส 2012 แชมป์เป็นแชมป์มอบความสุขให้พี่น้อง ชาวภาคเหนือแล้วและชอบที่จะออกอากาศนะครับในวันต่อไปก็ติดตามที่ต่างไปกับพี่ใหญ่นะครับติดตามสอบถามไปกับช่างภาพเลยนะครับวันนี้กล้องทางทีวีเรามาด้วยนะครับจากภาคตะวันออกเลยมั่งพักดีครับโอ้โหแบบนี้มีโอกาสเล่นเข้าแล้วมีเข้าแล้วโดนหายมีโอกาสคว้าแชมป์อย่างแน่นอนหมายเลข10ครับตามมาที่2ครับ นี่ครับลูกขุนเมื่อวอนของกล้องลาดยาวครับนักแข่งจากภาคกลางเอาละนักแข่งภาคกลางพอจะกู้แน่นอนครับภาคตะวันออกกลางขนาดนี้ภาคที่2ครับที่ของภาคตะวันออกที่ว่าขนาดนี้เลยครับ กลางกลางครับตอนนี้ภาคกลางอยู่กลาง1-3ครับเป็นของภาคตะวันออกครับตอนนี้ หมายเลข19ครับหมายเลข19ครับหมายเลข19ได้แก่ปิยพัฒน์มีเสือ อยู่ดวงครับช่างอู่ช่างโอเชียงใหม่ครับเอาละมีภาคเหนือมีภาคอีสานด้วย หมายเลข2ครับเพชร และที่แน่นอนครับ6 เอาละเช็คดวงเริ่มชกครับโอ้โห เสียงเขามาจากที่สมองครับพีพีจอ เมธาวัฒน์ครับเมธาวัฒน์โอ้โหนี่ออกตัวไม่ดีครับมีบาดเจ็บหนึ่งคนครับมีบาดเจ็บหนึ่งคนนะครับ โอ้โห มันเดียวใจโดดไม่ตั้งเลยเว้ย โอ้โหครับดูสามคนได้ครับสีวัฒน์เดชรินนักแข่งจากจังหวัดนครสวรรค์ครับตอนนี้ภาคกลางครับมีเสียครับปิยวัฒน์มีเสือนี่จากเชียงใหม่ครับโอ้หมายเลขของเราติดตามมาด้วยครับนี่แชมป์จากภาคตะวันออก ได้แก่วรวิทย์ติดตามครับโตและท่าเรือครับขึ้นนำเป็นที่สามขณะนี้ และที่สี่ยุทธเจ้าครับโอ้ยเป็นเชียงใหม่แล้ว โอ้อภิชัยรุ่งเจริญนักแข่งจากเชียงใหม่ ขณะนี้ มาที่ครับในการแข่งเมืองทนต่อครับตอนนี้โปรโมเตอร์จิตตั้งเป้าหมายเลข4ที่5ไม่ได้ครับมันพักดีครับตอนนี้เห็นเมืองหาและก็ยังไม่วิ่งเดินครับนักแข่งดาวรุ่งจากภาคตะวันออกเดินทางมาพร้อมความแรงใหญ่จังหวะนี้ก็แซงกันไปตอนนี้ ตามครับกำลังใจของวงการมอเตอร์คอร์สบ้านเราเลยครับนักแข่งเหล่านี้ ครับตอนนี้ผู้ชมคอยติดตามชื่อของเขาอีก2 ปีข้างหน้าจะต้องขึ้นอยู่ในโพเดียมแถวหน้าของเมืองไทยอย่างแน่นอนนะครับ โอ้โห ของนักแข่งจังเลย โดนโทรสวยมากครับปิยบุตรครับ มันพักดีนะครับจากภาคตะวันออกที่สองครับ ที่ ไม่ปลอดภัยซะแล้วปิยพัฒน์จากภาคกลางครับกำลังจะถูกครับปิยพัฒน์ครับที่ คล้ายๆกันครับหายไปเป็นพอแล้ว ที่สี่ครับดาวรุ่งจากภาคตะวันออกครับกรวิทย์อาวลิตจิตตานนท์โป่งและท่าเรือภาคตะวันออกวันนี้มาเป็นที่สี่ ที่ห้าครับอภิชัยรุ่งเจริญจาก สิงห์บุรีครับ 39จาก ATV ทั้งคู่เลย39ไม่รู้ติดสีไม้หรือเปล่าครับตอนนี้ คนละคนครับตอนนี้39แล้วครับเป็นที่ แล้ว ที่นี้ได้เยอะให้ แม่ชอบใจเลย45เลย วับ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  โอ้โหครับ ที่สองครับเป็นนักเกิดชนีครับหมายเลข39นะครับน่าจะมาจากภาคตะวันออกเลยครับ จากการศึกษาของไทยเอาวันนี้ที่สองครับ ที่สองสมสวัสดิ์ครับ ตีการช่างมอเตอร์สกลนครนะครับ โอ้ที่สามครับจากเพชรเทพครับจากเพชรด้วยดูครับเบอร์สี่ครับหมายเลข10ครับพี่เลี้ยง จากเพชรเทพเด็กหนุ่มนี้ด้วยพี่เลี้ยงดูด้วยครับหน้าตาวันนี้พิตตี้แบบเท่เหมือนกันครับของสวัสดีก็ใช้ได้แล้วเรื่องหาตัวใช้ได้แล้วพิตตี้ว่างั้นครับมาดูหน้าคนตรงคนนี้เลย รอพิตตี้จังดูพิตตี้เลย 27ครับ27นัทนันศรีไหมยกมือลูกนี่รองแชมป์รุ่นเล็ก เนี่ยได้ที่8นะครับและที่7ครับ รัชชาศรีนาวิโรมครับและแข่งหญิงจากนครสวรรค์ นะครับ เกียรติเจริญประธานชมรมวีดีเชียงใหม่นะครับแล้วก็ปิยทัศน์ดีเสือ อภิชัยรุ่งเจริญครับแชมป์ประเทศไทยวันนี้ออกตัวครับ หน้าตาเป็นครับหน้าหล่อๆครับแชมป์ประเทศไทยได้เดินทางมาวันนี้พลาดนิดนึงเลยครับที่4ครับวาริศกิจจนนท์ครับแชมป์จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือโป่งแรดท่าเรือนะครับมาแล้วนะครับ แล้วก็ที่3ครับ หมายเลข93ครับพานุพงศ์สมสวัสดิ์ตุ๋ยการช่างอัมมอเตอร์สกลนครภาคอีสานนะครับรองแชมป์วันนี้ครับปีนัทกษรีจากนครสวรรค์และแชมเปี้ยนของเราวันนี้หมายเลข45มันพักดี นะครับภาคตะวันออกครับคว้าแชมป์รุ่นนะรุ่นดาวรุ่ง
ชัยภูมิ57เทพชัยโพธิ์นอก5วงวิทย์27กิติกา21ครองอยู่704ทศพลคงบู53พงศธรอินทสืบ26ณัฐวุฒิภาคเพียร ความมันในรุ่นนี้ครับ CD Junior เราจับตาดูหมายเลข704ย้อนรอยถอยหลังไอ้ดำมาบีสิทธิ์ล็อกช็อปที่ชื่อส่วนออกมาแล้ว
ดูครับดูครับ หมายเลข5ครับโฮนช็อปครับ5 5 5 5และ5คะแนนนะครับขณะนี้หมายเลข5คะแนนนะครับโฮนช็อป1คันจากสนั่นมอเตอร์คอร์สช็อปแล้วแย่งกันที่ของไว้ด้วยเอาแล้ว หมายเลข5ก็1ถังวิ่งรถของเรียบร้อยถึงไม่เข้ารางวัลอันดับ1 9ก็1,000 บาท ขอบคุณที่สนามรถบรรทุกช็อปจากแฟชั่นไทยแลนด์กรุงเทพเป็นอย่างมากทีเดียวครับที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อกับรายการของเราและก็แข่งหมายเลข9เกียร์นักด้วยครับคนช็อป หมายเลข5ครับตอนนี้หมายเลข5นะครับหมายเลข5ตอนนี้ได้แก่วรวิทย์คล่องโชคจากจุดล็อกพัทยาชลบุรีตอนนี้เดินทางเข้ามาแล้ว ดีตัวเหนือครับเสียจริงครับตอนนี้มาดูกันเลย
เทพชัยโพดอนนอกนำอยู่นะครับจากขยมอเตอร์ เทพชัยโพดอนนอกนะครับยังนำอยู่นะครับ
ยังไม่ ยังไม่ปล่อยนะครับยังไม่ปล่อยเอาละครับสังเกตว่าทำไมครับก็จะทำไมต้องให้กันเรื่องทุกเรื่องเวลานี้ครับจะ ดู กันและกัน นี่แหละน่าอยู่กับมือวางอันดับหนึ่งของบุญยพปีด้วยนะครับเจ้าหมายเลข29กับหมายเลข52นี่สูสีกันเลยนะครับตอนนี้บุญยพปีกับคณะสี่โลโล โอ้โห วันนี้ผู้ชมเชื่อไหมว่าวันนี้ไปจับภาพที่สวยในเว็บไซต์ได้เลยครับหลายๆเว็บไซต์ของบ้านเรานะครับขอบคุณช่างภาพมากๆเลยครับวันนี้ขอบคุณไวกิ้งขอบคุณรถเล็กซิ่งนะครับที่นำภาพที่สวยไปสื่อสารให้กับผู้สารหนังสือต่างๆของพวกเขานะครับ ชาติชายคนบ้านนอกครับพี่แดง มาดูครับมาดูครับ โอ้ยเป็นสามครับ คนจะก่อนเลยนะครับคนจะก่อนเสียหลักลงไปโค้งนี้เลยครับโค้งแรกเลยนะ ผู้ชมจับตาดูตำแหน่งที่นะครับ3 4 5ครับ3 4 5ครับจอดู ดูนะครับดูนะครับ โอ้โห ดูนะครับ อันดับที่หนึ่งยังเป็นหนุ่มหน้ามนต์นะครับจากภาคอีสานของเราครับเชฟชายคนบนนอกคนนี้ตาเขาดีหุ่นดี เดินไปไหนมาไหนก็สาวๆสะกิดแม่โอ้โหแม่พี่นี่หุ่นเทพเป็นจริง
ตามมาด้วย
ตามมาด้วยหุ่นสุดยอดที่นี่สุวรรณนะครับ